จิ๊บปกฉัตรเปิดใจครั้งแรกเคลียร์ชัดยังไม่ท้อง พิธีกรนักแสดงจิ๊บปกฉัตรเทียมชัย ออกมาเปิดใจผ่านช่อง YouTube ใหม่ของตัวเอง ที่ชื่อว่าจอปอ Channel ทั้งเรื่องท้องก่อนแต่ง และหลังแต่งงานจะลาออกจากวงการเลยไหม พร้อมทั้งให้ชมบรรยากาศโมเมนต์ที่เธอถูกหนุ่มตะว่าที่คุณสามีในอนาคต ขอแต่งงานริมทะเลภูเก็ต ให้คนโสดได้อิจฉากันด้วยค่ะ โดยจิ๊บปกฉัตรเล่าว่า ได้เจอกับหนุ่มตะเพราะเป็นเพื่อนกับสามีของเพชรนาระ ก่อนหน้านี้ที่ยังไม่เปิดตัว เพราะหมอดูทักเอาไว้ รักห้ามเปิดถึงจะสำเร็จ อยากจะร้องบอกชาวบ้านก็ไม่ได้ ต้องเก็บเงียบเอาไว้ คบกันมาหนึ่งปีนิดๆ ขอแต่งงานไม่ได้เร็วเกินไป เพราะวัยก็เลยผ่านมากันหมดแล้ว ที่ผ่านมาก็คุยกันมาเรื่อยๆ แล้วก็ปรับจูนกัน เราทั้งคู่ก็มีเป้าหมายเหมือนกัน จิ๊บอยากสร้างครอบครัว ส่วนงานวิวาห์จิ๊บบอกเลยว่าไม่มีแน่นอน พร้อมขอโทษหลายๆคนที่ไม่ได้เชิญไปร่วมงาน พร้อมมีทายาทปีนี้ทันที และยืนยันว่าไม่ได้ออกจากวงการบันเทิงแน่นอน